FLISSA เป็นแบรนด์ของอเมริกา แต่ตอนนี้อยู่ในเครือของ GreatStar ที่ผลิต Mossy Oak Swiss Tech Work Pro Duratec อะไรพวกนี้นะฮะ รีวิวไปหลายตัวแล้วนะ สินค้าในเครือของ GreatStar มีคุณภาพทุกตัวเลย ตัวนี้รหัส F021035AU เป็น multi tool ที่ผมเคยรีวิวไปรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นใช้แบรนด์ของ Swiss Tech 16 ใน 1 แบบนี้เหมือนกัน ผมชอบตัวนี้เป็นพิเศษ ทำไมถึงชอบ เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะครับ มาในซองไนล่อนการตัดเย็บสวยงามมีโลโก้ของ FLISSA แบรนด์ FLISSA ถ้าลองไป search ดูจะพบว่าเขาขายอยู่ในอเมริกาเป็นส่วนใหญ่นะ ใน Walmart ใน eBay เยอะมาก เป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐานในการนำเข้าไปขายในอเมริกา แล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศที่เขาตรวจสอบคุณภาพของสินค้านะฮะ หน้าตาแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นจะมี 2 สีนะ รุ่น 16 ใน 1 เนี่ย มีสีเขียว เขียวเข้มนะ ตัวนี้จะเป็นสี Desert Tan นะ สีทรายอะไรทำนองนี้ ความแน่นของงานผลิตทำได้ดีมากเลยฮะ เปิดมาเนี่ยในด้ามจะพบว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย เปิดมาเพื่อใช้คีมโดยเฉพาะเลย เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบและ ไม่ต้องกังวลว่าต้องเปิดมาข้างในถึงจะเจอตัวนั้นถึงเปิดมาเจอตัวนี้อะไรเนี่ยไม่มี เป็นคีม Needle Nose Plier คีมปากแหลมขนาด full size full size ก็คือเท่าคีมจริงๆ เท่าเลยนะ เท่าเป๊ะเลยเนี่ย ใหญ่กว่าหน่อยด้วยซ้ำไป แข็งแรงมากแล้วก็เวลาออกแรงบีบเนี่ยต่อให้ผมบีบ2มือยังไม่ยวบเลยนะฮะซึ่งมือผมเนี่ยเป็นมือคนทำงานช่างนะ มันจะค่อนข้างแข็งๆหน่อย ปลายก็จะเป็นปากจับแบบปากตรงแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นตัวจับแบบ arc แบบ curve แบบนี้สำหรับจับของที่มันกลมๆลื่นๆ เช่นหัวน็อตหรือของอะไรที่มันกลมๆแบบนี้นะครับ จับเสาสมอบกเต็นท์แล้วดึงขึ้นอะไรพวกนี้ใช้ตรงนี้ได้เลย ถัดเข้ามาจะเป็นใบตัดทังสเตนคาร์ไบด์ซึ่งถอดเปลี่ยนได้ หาไม่ยากเพราะว่าใช้ร่วมกับของ Swiss Tech ของ Mossy Oak อะไรได้หมดเลย เพราะเขาโรงงานเดียวกัน ตัวนี้ประกับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วตัว frame เนี่ยเป็น stainless steel แข็งมาก แล้วก็ทำผิวมาแบบ satin finish ยกเว้นตรงหัวคีมเนี่ยเขาไม่ทำ satin finish มาเพราะว่ามันต้องสมบุกสมบันหน่อย เขาก็เลยใช้เป็นแบบนี้ เข้าใจว่าจะเป็น high carbon พวก CRV อะไรพวกนี้นะครับ พวกที่ใช้ทำเหล็กเครื่องมือชั้นดีทั่วๆไปแหละ เพราะ GreatStar เขาเป็นผู้ผลิตเครื่องมือใหญ่อันดับ 2 ของโลกอยู่แล้ว เขาจะเอาวัสดุที่มันไม่ดีมาขายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่งั้นจะส่งเข้าไปขายในตลาดใหญ่ๆไม่ได้นะ ตัวคีม มี assist spring ด้วยเด้งๆแบบนี้ บางท่านว่าเด้งแรงไปแข็งไป บางท่านก็ว่าอ่อนไป บางท่านก็ว่ากำลังดี อันนี้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเบากว่านี้หน่อยได้ดี แรงไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ไม่ถือว่าเยอะอะไรถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าไม่ได้รำคาญอะไร เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนดีกว่า ก่อนจะไปเรื่องอื่น เดี๋ยวลืมอีก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องพกติดตัวไป พกไปเที่ยวไปแคมป์ไปเดินทางไป touring bike เนี่ยต้องใช้เลยล่ะ 228.4 ต้องมีซองพกไปด้วยหน่อยแล้วกัน 253.2 ตีละ253 กรัมแล้วกันง่ายๆ ไอ้ซองพกเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้พกหรอก เพราะว่าข้างหลังมันต้องร้อยเข็มขัดไม่ได้เปิดมาพกได้ง่ายๆ แต่ถ้าเราใช้ร่วมกับ D-ring หรือพวก carabiner พวกนี้มันก็แขวนได้อยู่ดีนะ ประยุกต์เอาแล้วกัน หรือไม่ได้แขวนยังไม่ได้พกอะไรเลย สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือมันยังไม่ไปกระทบกับของอื่นในกระเป๋าด้วย ตัวคลิปย้ายฝั่งได้มีโลโก้ FLISSA ยิงเลเซอร์มาแบบนี้ ต้องดูตรงฝั่งที่มีร่องอันนี้ย้ายได้ ก็สรุปแล้วได้2ตำแหน่งก็คือตรงนี้กับตรงนี้ แล้วแต่ท่านจะพกซ้ายพกขวาให้ก็ตามใจ อุปกรณ์ที่มีให้มาเนี่ยจะอยู่2ฝั่งนี้ท่านก็จำเอาเองแล้วกันว่าฝั่งไหน เอาฝั่งที่มีมีดก่อน ระบบล็อกเขาเรียกว่า axis lock ก็คือล็อกที่แกนใบเลย โดยการดึงกระเดื่องตัวนี้เป็นสแตนเลสดึงข้างเดียวก็ได้ดึงสองข้างก็ได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าดึงสองข้างมันจะถนัดกว่า มีแรงต้านมาช่วยทางด้านนี้ เราเปิดใบมาก่อน one hand operate ได้นะครับ ใบแรกเลยเป็นใบมีดหลัก ความยาวของคมใบทั้งใบเนี่ย 5.5 เซน คมเฉพาะช่วง serrated edge เนี่ยประมาณ 2 เซน อีก 3 เซนกว่าๆ3 เซนครึ่งก็จะเป็นใบมีดคมเรียบ ใบมีดจะเป็นทรงแบบ drop point แบบนี้นะ ไม่ใหญ่ไม่ยาว แต่ว่าวัสดุดูดีเลยล่ะ แล้วความคมเนี่ยใช้ได้เลย ผมลองความคมให้ดูนะ จะลองทางด้านที่เป็นใบคมเรียบนะฮะ มันไม่ถนัดนะ เพราะว่าคมมันสั้นลองดูนะครับ ลองดูรอยตัด ความคมก็ถือว่าเกินพอนะครับสำหรับมีด multi tool สำหรับใบหยัก serrated edge เนี่ยเขาจะนิยมไว้ตัดของลื่นๆ พวกเชือกไนล่อนอะไรพวกนี้นะ หรือว่า หนังผ้าใบอะไรพวกนี้ที่เราจำเป็นจะต้องใช้หรือเหลาไม้ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดู ง่ายๆ ไม่ต้องออกแรงอะไรมาก ใบมีดหลักก็ประมาณนี้ครับ วิธีเก็บใบก็ดึงตัวนี้ ดึงล็อกเข้าหาตัวเราเนี่ยแล้วก็ ตบไปเข้ามา แล้วก็เก็บแบบนี้ ใบที่2ถัดมาเปิดมาดูกัน ใบนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ เปิดขวด เปิดกระป๋อง เปิดกระป๋องนี่ตรงนี้มีคมด้วยนะ ตรงนี้ใช้แซะใช้ถูใช้ขัดอะไรต่ออะไรได้ด้วยนะคราบกาวคราบสนิมอะไรพวกนี้ใช้ขัดได้ แล้วตรงปลายนี่เป็นไขควงแบนที่เขาทำมาเป็นทรงลิ่ม ใช้งัดใช้แงะกระป๋องอะไรได้ดีด้วย ความกว้างของใบก็เกือบ 3.5 มิล เก็บใบก็ดึงแล้วก็เก็บเข้ามา ใบถัดมาอีกใบหนึ่งใบนี้จะเป็นไขควงแบนก็ทำมาเป็นทรงลิ่มเหมือนกัน ใช้งัดใช้แงะอะไรได้เหมือนกัน ความกว้างของใบก็ 6.68 ตัวนี้เป็นร่อง V Group เอาไว้ตัวนี้นะสำหรับปอกสายไฟหรือว่าเหลาไม้ไผ่เหลาอะไรที่มันเล็กๆนะแต่ว่าไม่ค่อยคมมาก ถ้าจะใช้งานร่องนี้ให้เป็นประโยชน์จริงๆก็หาพวกตะไบกากเพชรนะหรือหินลับมีดเล็กๆเนี่ยมาถูตรงนี้นิดนึงคมแล้วน่าใช้เลยล่ะตอนนี้ตอนที่เขามาจาก default มาเนี่ยไม่ค่อยคมมากนักนะครับอ่ะเก็บใบนี้ก่อนใบที่3เปิดมาเป็นใบที่4ใบกรรไกรเล็กๆน่ารักแบบนี้มีไว้ดีกว่าไม่มีตัดกระดาษแข็งๆหนาๆ สบายฮะตัดได้สบายมากเพราะฉะนั้นพวกผ้าใบพวกหนังพวกผ้าเนี่ยไม่มีปัญหาตัดได้อยู่แล้วกระดาษลังหนาๆพวกนี้ก็ ตัดเข้าสบาย มันอาจจะเล็กไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงทำเลสเนี่ยไม่มีตัวกันคมไว้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คมอะไรมากนะแล้วเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ตัดอะไรที่มัน หนักที่มันหนามากอยู่ละมีสปริงตัวนี้ช่วยเด้งนะ assist spring ตัวนี้เทียบกับของ Victorinox ให้ดูแล้วกันรุ่นที่เล็กสุดรุ่นประมาณ SD เนี่ยก็ยาวพอๆกันนะ ตัวนี้ยาวกว่าหน่อยแล้วก็ใบหนากว่าหน่อยตัดของได้หนากว่าต่อมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้หมดแล้วฝั่งนี้ตัวแรกเลยก็ตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็คือไขควงฟิลิปสี่แฉกซึ่งถ้าเรามีชุดต่อกับยี่ห้ออื่นนะเอามาใส่ได้นะครับใส่ได้เพราะว่าเขาเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมไว้สำหรับรองรับบล็อกต่ออยู่แล้วแต่อันนี้เขาชุดนี้เขาจะไม่มีมาให้เป็นฟิลิปประมาณเบอร์1ซึ่งใช้งานทั่วๆไปได้เยอะดีแหละตัวเนี้ยใบถัดมาเป็นมีดเล็กจะมองว่าเป็น reamer ก็ได้แต่ว่ามันเป็นสองคมแบบนี้นะผมก็เลยมองว่ามันเป็นมีดเล็กมีความคมพอประมาณถ้าเราไม่ต้องการเอาใบคมมีดใหญ่ไปใช้เนี่ยใช้แค่นี้พอแล้วเนี่ยอย่างเช่นตัดกล่องอะไรพวกนี้ เนี่ยรอยตัดมันได้ประมาณนี้แล้วนะหรือว่าจะใช้เป็นตัว reamer ตัวคว้านแผ่นหนังแผ่นยางแผ่นผ้าใบหรือว่ากระดาษไม้อัดอะไรพวกนี้บางๆแล้วแทงเข้าไปแล้วคว้าน ตัวนี้เป็น reamer ได้เสียดายที่เขาทำรูเจาะมาด้วยนะร้อยเชือกร้อยด้ายแล้วเวลาเราใช้เย็บกระสอบหรือเย็บผ้าใบอะไรพวกชั่วคราวใช้ได้เลยใช้งานได้จริงต่อมาอีกอันนึงอันนี้มันจะเป็นลูปเป็นห่วงแบบนี้เฉยๆเอาไว้คล้องกับ carabiner แบบนี้ หรือว่าคล้องเชือก พาราคอร์ดสำหรับเวลาห้อยเวลาอะไรก็ตามแต่แล้วก็ที่เขานิยมใช้กันก็คือเวลาเราอยู่ในป่าหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินเนี่ย เราต้องการเอาเชือกโยนข้ามกิ่งไม้สูงๆเพื่อจะดึงพวกถุงน้ำสำหรับอาบน้ำหรือว่ารอกสำหรับดึงของอะไรก็ตามแต่เราก็เอาตัวนี้เกี่ยวเข้าไปแล้วก็เชือกผูกนี้แล้วก็ขว้างตัวนี้ข้ามกิ่งไม้ถ้าจะให้ปลอดภัยตกมาเผื่อรับไม่ได้ก็ใส่ซองไว้หน่อยก็ได้ตกมาจะได้ไม่เป็นรอยมาก แล้วมีน้ำหนักขว้างเข้าไปหรือจะข้ามลำธารที่น้ำเชี่ยวๆโยนเชือกไปฝั่งนู้นคนหนึ่งก่อนเอาคนที่แข็งแรงลุยไปผูกทางนู้นก่อนแล้วก็ปาตัวนี้ข้ามไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เรานิยมใช้กันแล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่ชาวแคมป์เขาใช้กันมากที่สุดเลยก็คือ ทุบน้ำแข็งที่ใส่ลังใส่อะไรไปเนี่ยมันจะเกาะกันเป็นก้อนนะเวลาเราเดินทางไป 6-7 ชั่วโมงไปแล้วหรือข้ามคืนไปแล้วเนี่ยเกาะกันเป็นแพเป็นก้อนเลย ตัวนี้ทุบได้มีล็อกเหมือนกันก็ปลดล็อกตัวนี้ถ้าไม่ใช้ ต่อมาใบสุดท้ายอยู่ฝั่งนี้ผมว่าเขาปรับปรุงมานะตอนสมัยเป็น Swiss Tech มันไม่คมมันไม่กินเนื้องานเลยนะแต่ตอนนี้รู้สึกมันคมขึ้น มีคมมากขึ้นอ่ะ ใช้ตะไบปลายไขควงมันเข้าแล้วนะตอนนี้ผมรีวิวตัวแรกเมื่อสัก2ปีที่แล้วเนี่ยไม่เข้านี่ไงขึ้นมาเป็นขาวๆเป็นใบแบบ double cut ถึงแม้จะไม่ยาวมากแต่มันตะไบได้จริงเข้าจริงใช้บ่อยๆก็คือตะไบเล็บเวลาเล็บฉีกเล็บหักอะไรในป่าในดงอีกด้านหนึ่งเสียดายนะเขาไม่ได้ทำมาเป็นตะไบแบบ diamond นะถ้าเป็นตะไบ diamond ได้เนี่ยโอ้สมบูรณ์เลย แต่มาเป็นสเกลเป็นไม้บรรทัดสั้นๆ4เซน3เซน4เซนอะไรประมาณนี้นะครับก็เข้าความยาวใบแค่นั้นแหละแล้วก็ด้านนี้ก็ใช้เป็นตัวงัดได้เหมือนกันแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ตัวนี้เป็นตัวงัดเพราะว่าใบตะไบเนี่ยโลหะมันจะมีความแข็งมากกว่าใบไขควงเมื่อกี้นี้เพราะเหล็กเนี่ยยิ่งแข็งเท่าไหร่ยิ่งเปราะเท่านั้นอ่ะสัมผัสดูรู้สึกเลยได้ว่าวัสดุมันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่ตัวเดียวกันช่วงคีมนี่ก็ไม่มีเฟล็กไม่มีดิ้นเลยนะขยับน้อยมากนิดเดียวถือว่ามันต้องขยับบ้างแหละคีมจริงๆมันยังขยับเลยทำได้แน่นดีมากบางท่านอาจจะรู้สึกว่าแน่นเกินไปด้วยซ้ำถ้าแน่นเกินไปหลวมเกินไปก็ประแจ T-Star ไขตัวนี้ได้เลยเบอร์นี้พอดีเป๊ะเบอร์ T10 ใช้ T10 ไขทุกตัวเลยใช้ T10 หมดเลยท่านต้องมีอย่างน้อย2อันนะฝั่งนี้อันหนึ่งแล้วก็ล็อกฝั่งนี้อันหนึ่งแล้วก็ถึงจะไขได้สรุปโดยรวมให้ก็คืองานเขาดีคลิปไม่แข็งไม่อ่อนจนเกินไป พกในซองแล้วก็ประมาณนี้ พอดีเป๊ะๆไม่ได้เถอะทะไม่ได้เกะกะอะไรเลยแล้วก็ดุมเป๊กแบบนี้เนี่ยทนกว่าแบบหัวปิดนะชอบมาตั้งแต่ตอนที่เป็น Swiss Tech แล้วล่ะเหมือนกันแหละผมว่าซองเหมือนกันนะเพียงแต่เขาเปลี่ยนโลโก้จาก Swiss Tech เป็น FLISSA เท่านั้นเองแล้วก็ราคาเนี่ยสำหรับคนที่ชอบของพวกนี้อยากมีไว้ใช้แต่ว่าไม่ได้ต้องการจะจ่ายเงินเยอะๆเพื่อไปซื้อของแบรนด์ที่มันแพงๆ 3-4 พันอะไรพวกนี้นะบางทีซื้อไปแล้วก็ไม่ได้ใช้อย่างผมเนี่ยมีตั้งหลายอันนะผมก็ไม่ค่อยได้เอามาใช้นะเวลาใช้งานจริงผมก็ใช้อย่างพวกนี้จะมากกว่า ข้อที่รู้สึกไม่ค่อยชอบมีบ้างเหมือนกันแต่ว่าราคา 300-400 เนี่ยมันไม่รู้จะติอะไรเหมือนกันนะมัน300กว่าบาทก็จริงแต่ว่ามันไม่เหมือนกับ300กว่าบาทที่เป็นเกรดล่างๆงานมันดูดีดูน่าใช้มากเลยล่ะที่เขาขายราคานี้ได้เนี่ยเพราะเขาเป็นโรงงานเองโรงงานที่ใหญ่ในระดับต้นๆของโลกเองเขาไปซื้อแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาฮิตๆทั่วโลกเลยเนี่ยมาทำตลาดเนี่ยมันก็ทำตลาดได้ง่ายใช่ไหมอย่างเช่น Mossy Oak ดังมากในญี่ปุ่นนะแล้วก็ Swiss Tech ก็ดังทั่วโลกเลยแล้วก็ FLISSA นี่ก็ดังทางด้านอเมริกานี่เยอะมาก แล้ว FLISSA เนี่ยมี สินค้าหลายอย่างที่อยู่ในเครือเขาที่ น่าสนใจแล้วผมจะเอาทยอยเอามาให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกัน ไม่รู้จะติอะไรเหมือนที่ตินิดเดียวนิดเดียวอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือเรื่อง assist spring มันแรงไปนิดนึงมันดีดแรงไปนิดนึงจริงๆผมชอบแบบไม่มี assist spring ด้วยซ้ำไปการวางรูปแบบการอะไรเนี่ยไม่ได้เลียนแบบใครมาเลยนะมีแต่เจ้าอื่นนะที่มาจ้างเขาทำนะก็คงจะเป็นทางเลือกให้ท่านได้เอาไปพิจารณาในการเลือกใช้กัน FLISSA 16 ใน 1 ตัวนี้ครบเครื่องน่าใช้แล้วก็ไม่ได้เวอร์วังไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้หนักอะไรมากมายพกพาก็ไม่เป็นภาระด้วย ขอบคุณ GreatStar ที่ส่ง FLISSA 16 ใน 1 ตัวนี้มาให้รีวิวให้ชมกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้ารายการไหนที่รีวิวไปแล้วบางตัวก็ขายบางตัวก็ไม่ได้ขายนะลองทักถามกันมาได้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ